ฟรีหมดทุกอย่าง
ฟรีหมดครับ
ค่าห้องก็ไม่เก็บ
โอ้ยไปเก็บทำไมเพราะพวกท่านไม่ได้เอาผ้าห่มกลับ
เออจะได้อะไรอ่ะ
ได้ความสุขได้พวกดีๆครับคนที่มาพักเราจะรู้ทันทีว่าคนไหนคบได้ไม่ได้ครับ ลูกชายผมผมชอบใจลูกชายผมมาก พ่อ พ่อทำงานมาทั้งชีวิตแล้วสิ่งไหนที่พ่อกับแม่มีความสุขพ่อทำไปเลย
ดีมากเลยค่ะ ที่พักก็มีอาหารก็ฟรีค่ะ อร่อยมาก ที่พักห้องกว้างมากค่ะ มีแอร์ด้วย
อืมบรรยากาศเป็นไงที่รีสอร์ท
บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ เป็นธรรมชาติมาก
ค่าห้องเท่าไหร่
ฟรีค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดเลย
ทำให้คนมาพักแล้วผมอยากได้พวกดีๆอยากได้คนดีๆมาพักครับอย่าคิดว่ารีสอร์ทที่ผมทำแล้วให้คนนอนฟรีเนี่ยจะมีคนสเปะสปะมาไม่มีนะครับเจ้าของกิจการใหญ่ๆไม่เอ่ยชื่อนะครับระดับบิ๊กเลยนายทหารนายตำรวจผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้นำระดับจังหวัดมาเยอะมากที่มานอนผมก็ได้พวกดีๆตั้งแต่เชียงรายถึงนราธิวาสผมมีให้ครบหมดเลยนะครับสบู่แฟซ่ายาสีฟันเกรดเอแต่ไม่บอกยี่ห้อเดี๋ยวเป็นการโฆษณาแต่ถ้าท่านกลัวว่าจะใช้ปนกับคนอื่นก็ติดมาแล้วก็เวลากลับก็เอาของท่านกลับไปด้วยเพราะของท่านที่เอามาดีไม่เท่าของผมแน่นอน
<laughs> อย่างนั้นเลย
ครับ
นายกมีข้าวปลาอาหารเลี้ยงเขาไหมล่ะ
อ๋อมีคนถ้าเกิดมาเป็นคณะใหญ่กลัวไม่ถูกใจมีคนดูแลให้ครับมีแม่ครัวอันดับหนึ่งของอำเภอบึงสามัคคีทำฝีมือระดับชั้นเทพแต่ราคาข้างทาง
แต่ถ้าเขามาทำเองกินเอง
อ๋อยินดีครับยินดีผมจะได้กินด้วยเพื่อนที่มาจากภูเก็ตก็เอาอาหารมาแล้วมาทำกินเองที่นี่ครับ
อืม
ผมก็อิ่มด้วย
มีทั้งหมดกี่ห้องเนี่ย
มีทั้งหมดเก้าหลังหลังหนึ่งนอนได้สิบคนมีหกคนมีถ้านอนฮันนีมูนห้องสองคนมีแต่ก็สองเตียงนะครับไม่เคยทำไว้ว่าเตียงเดียว
อืม
ห้องเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ก็เพิ่งมีนายทหารระดับยศพลตรีแกรักผมมากแกก็มาแกก็มามานอนพักผ่อนแล้วก็กลับก็ไม่มีอะไรกัน
พื้นที่กี่ไร่ครับ
ที่ทำบริเวณนี้ทั้งหมดสิบสองไร่
มีสวนมะพร้าวด้วยเขาเก็บกินไหม
ให้กินฟรีครับมะพร้าวฟรีไผ่ยักษ์ให้ฟรีอยากได้ขุดเอาไปกล้วยอันดับหนึ่งของประเทศไทยพันธุ์มะลิอ่องกับเพชรปักช่องอยู่ที่นี่ครับให้ฟรีฟรีหมดครับ
ค่าห้องก็ไม่เก็บ
โอ้ยไปเก็บทำไมเพราะพวกท่านไม่ได้เอาผ้าห่มกลับ
เออจะได้อะไรอ่ะ
ได้ความสุขได้พวกดีๆครับคนที่มาพักเราจะรู้ทันทีว่าคนไหนคบได้ไม่ได้ครับ
อืม
คนดีไม่ดีรู้เลย
อ๋อครอบครัวไม่ว่าเหรอครับ
อ๋อลูกชายผมผมชอบใจลูกชายผมมาก พ่อ พ่อทำงานมาทั้งชีวิตแล้วสิ่งไหนที่พ่อกับแม่มีความสุขพ่อทำไปเลย ครับ